น้องเกดทำอะไรคะ น้องเกดทำอะไรคะ
โอ้ ใหญ่
เกดทำอะไรคะ ทำอะไรเล่าให้แม่ฟังหน่อย นั่งสวยจังเลย นั่งพับเพียบสวยจังเลย
บังแม่บัง จะติด
ฮะ
ติด
อะไรนะคะ
ติด
ติบ อะไรติบ
ต้องติดแม่ ติดแล้ว
อะไรคะ
เออเออ
ขายอะไรน้องเกดขายอะไรคะ
แม่เกดขายส้มตำให้แม่ค่ะ
ขายส้มตำให้แม่ค่ะ
แม่ช่ำช่ำ
โอ้ยเราไม่ได้เอาช้อนมาเลยอ่ะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยเอามานะ
แม่ตาใหญ่จัง
จานก็ไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวแม่หาให้โอเคไหม โอเค รอสักครู่นะ
เกดเอาถุงก็ได้